ประการแรกนะครับต้อง กล่าวกันว่าทางสำนักงานคปภ.เนี่ยเราเห็นความสำคัญเรื่องการเกษตรกรมากเรื่องเกษตรกรรมมากๆนะครับเกษตรกรเป็นประชากรที่หารายได้หลักกับประเทศมาช้านานแล้วนะครับ เราได้มีการคุยเรื่องนี้ตอนที่เราทำที่ ประชุมที่สภาผู้แทนราษฎรเราได้มีการเสนอว่าการประกันภัยพืชผลควรจะเป็นวาระแห่งชาติเพื่อทำให้เกษตรกรเนี่ย ได้มีการใช้เครื่องมือด้านประกันภัยเป็นเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยง นะครับในการ บริหารความเสี่ยงเรื่องเกี่ยวกับการเพาะปลูกของประเทศชาตินะครับทำให้เขามีรายได้ที่แน่นอนมากยิ่งขึ้นนะครับแต่มันไม่แน่นอนความไม่แน่นอนของมันก็คือว่า เรื่องนี้รัฐบาลจะต้องสนับสนุนงบประมาณเป็นปีๆไปแล้วถ้าเราทำเป็นกฎหมายเสียนะครับมีผู้รับผิดชอบโดยตรงนะครับส่วนใครจะเป็นคนชนะเบี้ยประกันภัยอะไรก็ตามทีนะครับเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีภายหลังกันแล้วกันนะครับนี่ต้องขอขอบคุณมากทางเราได้มีโอกาสได้รับความร่วมมือเป็นอย่างยิ่งได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างยิ่งจากศูนย์บริหารวิชาการของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเข้ามาศึกษาเรื่องนี้ เขาก็เลยมาชี้แจงให้เราชัดเจนเพิ่มมากยิ่งขึ้นว่าในต่างประเทศเขามีการทำเรื่องนี้กันนะ หลายๆประเทศเช่นสหรัฐอเมริกาที่กล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้ญี่ปุ่นนะครับออสเตรเลียนะครับจีนเกาหลี ใต้นะครับมีเกาหลีใต้แต่ก็มีเรื่องพวกนี้ไว้ชัดเจนมากๆลองคิดดูนะครับสมมุติว่าเราได้มีการ ประชาชน เกษตรกรนะครับได้รับการอุดหนุนค่าเบี้ยประกันภัยหรือชำระด้วยวิธีไหนก็ตามทีนะครับ เมื่อเกิดภัยขึ้นมาแล้วไม่ต้องเป็นงบประมาณของประเทศในการต้องไปจ่ายรายได้มหาการค่าใช้จ่ายสูงขนาดนั้นระบบประกันภัยเป็นเครื่องมือรองรับความเสี่ยง นะครับก็จะช่วยบรรเทาภัยให้กับเกษตรกรได้ในระดับหนึ่งทำให้เขาสามารถบริหารต้นทุนได้อย่างชัดเจนเขาสามารถทราบในแต่ละปีว่าเขาต้องมีต้นเงินต้นทุนเท่าไหร่ในการบริหารความเสี่ยงภัยได้ครับ
คือทางทีมวิจัยจุฬานะคะก็ขอขอบคุณที่ทางคปภ.เนี่ยได้ ให้ความสนใจนะคะแล้วก็ทำ research เพราะว่าจริงๆเรื่องงานประกันภัยพืชผลนะคะมันต้องการทำ research เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะคะคือคำถามว่าทำไมถึงจะต้องมีกฎหมายอะค่ะคือต้องเรียนว่าคือข้อจำกัดในการทำประกันภัยภาคการเกษตรเนี่ยมีหลายด้านคือณตอนนี้คือทางคปภ.หรือทางภาครัฐเองเนี่ยก็เอาตัวเกษตรกรเป็นตัวตั้งอะนะคะว่าเกษตรกรเนี่ยควรจะได้รับอะไรข้อ1คือปัจจุบันเนี่ย product เนี่ยมันเป็น product เดียวที่ทางเอกชนเนี่ย ให้กับทางเกษตรกรนะคะคือทางทีมผู้วิจัยคิดว่าการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้เนี่ยเกษตรกรจะมีผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่หลากหลายมากขึ้นและมีความตรงตามความต้องการของเกษตรกรนะคะอย่างเช่นเราจะไปถึงประกันภัยในส่วนที่จากต้นทุนการผลิตไปสู่ที่เป็นการประกันภัยตัวผลผลิตเองซึ่งจะสะท้อนกับรายได้ของเกษตรกรนะคะอันนี้เป็นหนึ่งเรื่องนะคะส่วนข้อ2ก็คือว่าอย่างที่ท่านรองเรียนนะคะ เกษตรกรเป็นผู้มีรายได้น้อยยังไงก็ตามเนี่ยการช่วยเหลือที่จะเรื่องค่าเบี้ยประกันภัยเนี่ยคือรัฐก็ทำอยู่แล้วแต่ว่าคืออย่างที่เรียนนะคะมันต้องการความต่อเนื่องนะคะและบางอย่างเนี่ยด้วยการกลไกของการประกันภัยเองที่ต้องมีการดูแลความเสี่ยงเนี่ยค่ะ เราพบว่า จุดหนึ่งที่มันอาจจะขาดหายไปและรัฐควรจะช่วยได้ก็คือกลไกเรื่องการประกันภัยต่อ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้ารัฐมาสนับสนุนเพิ่มเติมเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ อัตราเบี้ยประกันภัยเนี่ยอาจจะทำให้มีความเหมาะสมได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นจุดที่เราทบทวนของต่างประเทศและคิดว่ากฎหมายน่าจะมีส่วนสำคัญในการตอบโจทย์เรื่องนี้ มากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ที่ตรงตามความต้องการของเกษตรกรค่ะ